สวัสดีครับบ้านเฮาจ่อยอีสานครับพี่น้อง มาเบิ่งแกงปลาครับพี่น้องมื้อนี้ใส่แกงปลาครับ แกงปลาใส่บักบวบเนาะครับพี่น้อง ครับ แกงปลานิลเนาะครับ ซื้อปลานิลมาแกงเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ ครับ คนแฮงบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าแกงปลานี่ถ้าคนนี่เนาะครับ โตปลามันสิแตกเนาะครับพี่น้อง โตแกงเป็นโตเลยครับ ครับพี่น้อง ของโตครับ บ่มีหยังหลายดอกเนาะครับพี่น้อง แกงปลาใส่บักบวบ มีปลาเนาะครับ มีบักบวบเนาะครับ แล้วก็มีข่าตะไคร้พริกเนาะครับ ผงชูรส น้ำปลาร้าเนาะครับ ปรุงรส พอเดือดปุ๊บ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 เลยครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายตอนฝานบักบวบ ล้างปลาให้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง ถ่ายตอนแกงสุกเลยเนาะครับ เดี๋ยวก็สิยกลงแล้วครับพี่น้อง แซ่บๆ มื้อนี้ครับ ได้ใส่บักพริกด้วยนำ ใกล้สิสุกแล้วครับ ผักบวบใกล้สิสุกแล้วครับ แกงปลาใส่บักบวบ ใส่ตะไคร้ ใส่ผักอีตู่ ปรุงรสก็มีน้ำปลาร้าเนาะครับพี่น้อง ผงชูรส น้ำปลาเนาะครับ แกงแบบบ้านๆ เฮาเนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ บ้านเฮาจ่อยอีสาน สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้อง